ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับนัดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ดัมมี่เดทอะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก ไปเลย ปืนเต็มยศแล้วครับ ไม่เอาบาเลต ต้องเอาปืนเท่ไม่มี เอานี้แม่งเนี่ย จริงด้วย เรายังมีปืนนี่อยู่ นะวะ ปรับปัก ไม่เอาดีกว่า ใครจะมาก็มา
Yes, sir. Captain, sir. Feel it in your soul. Okay. No soul. Okay. Yes, sir. Captain, sir.
เอาตัวนี้แหละ ของผม เป็นไงล่ะครับมันแน่งานนี้ ไม่เอาหน้าแล้วว่าอันนี้เท่กว่า จานเวลา ไม่กลัวตัวไหนทั้งสิ้น เลื่อยแม่งเลื่อยแม่งเลื่อยแม่ง น่า เฮ้ยมาสองทางเลยเหรอ สองนาทีหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาที มันจะจบ ยิงแม่งสองคนนี้ บับบับ มา มา เรื่อยหมด แอนแอนแอนเยอะชิบหาย เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ จะตายอยู่แล้วตูม กระโดดครับ ตูม ตูม สาม สองหนึ่ง ชิปหน่อย แล้วก็ตูมไปก่อน ยิงมัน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  ยิงมัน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  ตูมไปดิ ยิงมัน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  เอาละคลิปนี้ก็ขอ จากลาแต่เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe